สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับพี่สะเดา สินอนแล้วติพุ่นน่ะหนาวแล้วติทางนั้นพุ่นน่ะ จังหวัดอะไรนะบ้านเสวันอยู่จังหวัดอุบลครับพี่สะเดา สวัสดีครับน้องมัดซี สวัสดีครับสวัสดีครับ ใส่ประแจให้พี่สะเดาก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับที่แวะมาส่งกำลังใจเด้อ พ่อสะเดาพ่อสะเดา บ่นอนอีกเด้อเพิ่นว่าน้องมัดซีว่า ขึ้นจัก 20-30 นาทีนะพี่น้องนะครับ เอ้าลูกมัด คือบ่ไปนอนพุ่นนะ <laughs> ลูกมัดคือบ่ไปนอน ลูกมัดยังเลาะแว่นอยู่เนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ยัง CG สวัสดีชมรมคนนอนดึกพุ่นนะ <laughs> ชมรมคนนอนดึกบ่ะ เอ้ยคืนนี้ผู้ใดน้อสิให้พวงมาลัยเนาะ พวงมาลัยนี่เด้อพี่น้องเอ้ยจัก 2-3 พวง <laughs> หยอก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  <coughs> เริ่มเย็นแล้วอากาศพี่น้องเอ้ย เริ่มอากาศเย็นแล้วครับ สวัสดีชมรมคนนอนดึกเด้อพี่น้อง ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากมายครับผมที่แวะมาส่งกำลังใจนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับผม เริ่มขี้มูกแตกเลยพี่น้อง ขอบคุณนะครับน้องมัตซี ผมจะไปหาน้องมัตซีโดนล่ะนะครับข้าแต่ เกี่ยวเขานะครับ เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำพี่น้องนะครับนานี่ก็ เก็บผลผลิตนะครับ ผลผลิต หยากเขาหยากน้ำเนาะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวว่างๆถ้าเสร็จข้าวน้ำทำปลาแล้วสิไปหานะพี่น้อง เดี๋ยวจะแวะไปหาเด้อนะครับ ขอบคุณนะครับที่แวะมาส่งกำลังใจพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่น้อพี่น้องเอ้ย ทางเริ่มหนาวคือกันแล้วบ่ เก็บ ทดสอบเบิ่งอันพี่น้อง แต่ว่าสิไลฟ์อันแนวนอนก็บ่ได้ไลฟ์ <laughs> เพิ่นให้แนวตั้งคือเก่า อากาศหนาวแล้วบ่ พี่สะเดาทางบ้านเจ้า อากาศหนาวไหมเอ่ย ทางอุบลกำลังหนาวมื้อนี้แหละพี่ หรือว่าเจ้าของบ่สำบายบ่ <laughs> ผมว่าผมบ่สำบาย เพราะว่าปวดหัวอยู่อันกลางวันน่ะ ขอบคุณนะครับ ทุกเลิฟทุกไลค์ครับผม ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่แวะมาส่งกำลังใจนะครับ